ทีนี้เรื่องประเมินปอดนี่นะครับมันก็ประเมินเป็น2เรื่องครับ
ครับ
หนึ่งก็คือสมรรถภาพก็คือหน้าที่การทำงานของปอดเป็นอย่างไร
ครับ
2ก็คือโครงสร้างของมันนะครับ
อืม
ถ้าโครงสร้างเราดูง่ายๆจาก X-ray คอมพิวเตอร์นะครับถ้ามองลงมาเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าเนื้อปอดนี่เกลี้ยงหมดเลยครับที่กลัวว่าโควิดในอดีตมันจะทำให้ปอดพังไหมไม่มีนะครับ แต่เนี่ยคุณหมอ X-ray ก็ชี้มา อันนี้เป็นจุดเล็กๆนะครับอยู่ในปอดเจอมา3จุดแต่ว่า ตัวประวัติญาติเองก็ไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็อาการก็ไม่ใช่เนาะ
แต่นี่ถือว่าเสี่ยงน้อย
เสี่ยงน้อยดังนั้นแนะนำว่าก็แค่ สัก6เดือน X-ray คอมพิวเตอร์แบบนี้อีกสักทีหนึ่งเพราะว่าบางคนน่ะมะเร็งอายุ30ก็เป็นได้นะครับ
อืมจริงเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมาก
ที่ผ่านมาผมก็เจอหลายคนนะ
30 กว่า เพราะฉะนั้นผมว่าใครเกิน30มาตรวจเลยครับ
เจออยู่
Low-dose CT Scan มาตรวจเลยครับทุกคนได้ครับคุณหมอขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ